ภาพความแห้งแล้งแบบนี้เกิดขึ้นแทบทุกปีบนแผ่นดินที่ราบสูงของประเทศไทย ภัยแล้งจากฝนทิ้งช่วง คือความทุกข์ที่พี่น้องชาวนาไทยในภาคอีสานต้องเผชิญ โดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่บ้านโคกล่ามแสงอาราม ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ยิ่งต้องเผชิญกับความทุกข์อย่างหนัก เมื่ออ่างเก็บน้ำห้วยคล้าย โครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2551 กลับไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปวางระบบส่งน้ำหรือเข้าไปบริหารจัดการ ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถนำน้ำไปใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ พื้นดินยังคงแตกระแหง ความแล้งยังคงมาเยือน จนแทบจะมองไม่เห็นความหวังสำหรับสิ่งมีชีวิต จนกลายเป็นแรงผลักให้ชาวบ้านบ้านโคกล่ามแสงอาราม แทบจะทั้งหมู่บ้าน ตัดสินใจทิ้งลูกทิ้งเมีย ทิ้งไร่ทิ้งนา เพื่อไปเสี่ยงโชคในต่างแดน
เป็นแต่ลูกรัง ไม่มีอะไร หญ้าก็ไม่อยากโผล่ด้วย
ที่นี่นี่หน้าแล้งนี่เสร็จจากหลังเก็บเกี่ยวนี่ ชาวบ้านต้องสีข้าว ใส่ถุงปุ๋ย ไปเลยครับ ทำงานต่างจังหวัด บางคนก็ ไปหยิบยืมเงินธกส.ไปทำงานต่างประเทศ
จริงๆแล้วนะคนอีสานไม่อยากไปเมืองนอกเท่าไหร่นะครับแต่ไม่มีทางเลือกในการทำมาหากินนะก็เลยตัดสินใจไปต่างประเทศนะครับเพราะไม่มีจะกินนะครับ
แต่ปัญหาที่ถูกมองข้ามกลับไม่ได้ถูกมองอย่างผ่านเลย เมื่อดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา และกรรมการมูลนิธิปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ได้เล็งเห็น และเสนอเรื่องนี้ผ่านมายังมูลนิธิปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ให้เข้าไปช่วยบรรเทาความแห้งแล้ง ทุกข์ยากให้กับพี่น้องคนไทย และหลังจากที่คณะกรรมการอนุมัติโครงการ หม่อมราชวงศ์ดิษฐนัดดาดิศกุล เลขาธิการมูลนิธิปิดทองหลังพระ ได้ลงไปพัฒนาพื้นที่ทันที 28 มกราคม ปี 2554 คือวันที่ชาวบ้านบ้านโคกล่ามแสงอาราม มีโอกาสได้รู้จักกับมูลนิธิปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริเป็นครั้งแรก ปิดทองหลังพระ คำที่ฟังแล้วคุ้นหู แต่ทว่าความหมายนั้นกลับแตกต่างจากที่ชาวบ้านคิดอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นวิธีการสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านได้ดีที่สุด คือการพาไปดูพื้นที่การทำงานของโครงการที่จังหวัดน่าน
บ่ฮู้เลยครับ คือปิดทองก็เห็นแต่อยู่นำบ้านนำโบสถ์นำวัดเนาะครับ
แรกๆที่ได้ยินนึกว่าจะมาทำบุญอะไรเกี่ยวกับวัดไม่ได้คิดว่าจะมาเกี่ยวกับเกษตรค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็คงไม่เป็นแบบนั้นเลย แล้วไปเห็น วิธีการเขาปล่อยน้ำเขาทำน้ำเนี่ย ให้ขึ้นเขาไปอีกลูกหนึ่งนี่เขาทำได้แบบไหน แล้ววิธีเขาเก็บกักน้ำ อยู่บนเขาหลังเขาเขาทำแบบไหน ซึ่งมันแตกต่างกับของเราของเรามันเป็นราบมันจะง่ายกว่าเรามาคิดดูแล้วมันก็ น่าทำดี
หลังจากที่ชาวบ้าน5คนแรกที่ขอเป็นอาสาสมัครไปดูงานได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของจังหวัดน่านทำให้เกิดความเข้าใจจากนั้นไม่นานการเข้าถึงเพื่อขยายความเข้าใจให้กับชาวบ้านบ้านโคกล่ามแสงอารามทั้งหมู่บ้านก็เกิดขึ้น และนำไปสู่การพัฒนาในที่สุด
ก็ชักชวนชาวบ้านนะครับ ก็เล่าไปตามความจริงกันแล้วว่าบ้านเฮาสิได้เปรียบบ้านหมู่เขาอยู่ บ้านเฮาเป็นที่ราบ มีน้ำอยู่ข้างบนบ่ต้องใส่เครื่องใส่ท่อไปเปิดไปสูบไว้ มีว่าวมีหยังไปเปิดมันก็สิลงมา ทาง มูลนิธิเพิ่นก็สิมา ซอยเหลือคันเฮาร่วมโตกันได้เพิ่นก็สิมีแต่แนวมาให้ก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ
ผมก็ผลักดันหาน้ำมาลด ให้ได้เพราะผมไปดูมาแล้วผมต้องทำ ถ้าทำไม่ได้จริงๆ ถึงจะหยุด แต่นี่มันทำได้ มันก็ต้องอยู่กับขยันนะครับ ต้องขยัน ตายต้องขยันไม่ตายก็ต้องขยัน <laughs> สู้
ทันทีที่ปัญหาความแร้นแค้นได้ถูกระเบิดออกมาจากข้างในชาวบ้านต่างลุกขึ้นมาแก้ปัญหาและพัฒนาแหล่งน้ำด้วยมือของพวกเขาเอง โดยมูลนิธิปิดทองหลังพระเพียงนำองค์ความรู้คำแนะนำและนำอุปกรณ์เข้าไปให้ จากความร่วมมือร่วมใจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในพื้นที่แห่งนี้ ไม่นานปัญหาความแห้งแล้งทุกข์ยากของชาวบ้านบ้านโคกล่ามแสงอารามก็แทบจะหมดไปภายในพริบตา
40 กว่าปีที่ตัวเอง เห็นห้วยรกอย่างนี้ค่ะไม่มีใครมารื้อมา ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆปล่อยให้รกอยู่อย่างนั้นแหละค่ะไม่เคยมีใครมาทำแบบจริงจังค่ะแล้วก็จริงใจกับพวกเรามีแค่เขาบอกว่าเขาจะมาอาศัยว่า ห้วยผืนนี้ต้องทำอย่างนี้แล้วมีงบประมาณมาก็มาถึงเราก็ไม่ถึงครึ่งค่ะ ปิดทองมาเห็นบอกว่าถ้าพวกคุณอยากได้พวกคุณต้องลงมือเองทำเองก่อน พวกเราก็เลยลงมือถางป่าอ้อค่ะวันเดียวเสร็จ หน่วยงานจากปิดทองก็มาเห็นอุปกรณ์เต็มบ้านเลยพวกเราก็ดีใจว่า ก็ได้แน่นอนพวกเราก็เลยร่วมมือร่วมใจกันทำค่ะ
เพียงปีเศษที่มูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริเข้าไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องระบบส่งน้ำโดยมีมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์นำกระบวนการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเข้าไปในพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเข้าไปส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการปศุสัตว์ และหลังจากที่โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนำองค์ความรู้ด้านการเกษตรเข้าไปให้ พื้นที่กว่า 46 ไร่ของลุงบุญมากสิงห์คำป้องที่ก่อนหน้านี้แม้แต่ต้นหญ้าสักต้นก็ไม่สามารถจะแทรกแผ่นดินที่แตกระแหงขึ้นมาแตกยอด ก็กลับฟื้นคืนชีวิต จากผืนดินที่เคยแห้งแล้งก็กลับเขียวชอุ่ม ผลผลิตมากขึ้นรายได้ดีขึ้น และชีวิตดีขึ้น
แต่เดิม10 ไร่เนี่ยผมได้200กระสอบปุ๋ยครับ ผมเลิกเคมีมาใช้ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยคอกอะไร ผมเคยได้270พอผมมาทำวิชาการทางเกษตรมาแนะนำ ผมได้290แล้วครับ จาก70เป็น90ครับ มันมีผลผลิตของข้าวเพิ่มขึ้น ปีกว่าๆได้เงินประมาณ3 ถึง 4 5 หมื่นนะครับ ก็ไม่ถึงรวยครับพออยู่แล้วครับ อยู่ได้ครับแต่ไม่หนักใจเหมือนเมื่อก่อนนะครับก่อนหนักใจแน่ ถ้าจะทำอะไรก็ต้องอาศัยธนาคารแหละครับตอนนี้ไม่ถ้าไม่จำเป็นถึงที่สุดก็ไม่ต้องพึ่งเลยครับวันนี้ มีแต่อยากช่วยคนอื่นแล้ว
จากชีวิตที่ไร้ทางสู้บนผืนดินที่แห้งแล้งจนต้องตัดสินใจกู้หนี้ยืมสินให้หัวหน้าครอบครัวไปขายแรงงานเสี่ยงโชคในต่างแดน ในวันนี้สุกัญญาชิมลีแม่บ้านที่ต้องยืนหยัดกัดฟันสู้ภัยแล้งเพียงลำพังได้เห็นแล้วว่าเมื่อมีน้ำย่อมต้องมีชีวิต วันนี้ที่นากว่า 40 ไร่ของสุกัญญาเต็มไปด้วยข้าวที่กำลังออกรวงและชีวิตเต็มไปด้วยความสุข เมื่อความหมายของคำว่าครอบครัวกลับมาครบสมบูรณ์อีกครั้ง
แฟนอยู่ที่ทำงานที่อาบูดาบีค่ะ พอดีก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า มีโครงการดีๆอย่างนี้เข้ามาแล้วก็เล่าให้เขาฟังว่า ลองทำดูแล้ว ได้เงินอย่างนั้นอย่างนี้ หนูก็เลยบอกว่า ไม่ต้องต่อหรอกวีซ่านะ กลับมาทำงานที่นี่ไม่ต้องเป็นหนี้ใครเราเหนื่อยเราก็พักได้แต่ที่โน่นเราเหนื่อยเราพักไม่ได้เราต้องทำตลอด แฟนก็รีบทำเรื่องขอเถ้าแก่กลับมาเลยค่ะ อยู่ที่บ้านเราเนี่ยพออยู่พอกินมีเงินเก็บนิดหน่อยครอบครัวอบอุ่นอยู่กันพร้อมหน้า อย่างเงี้ยค่ะ
จากชีวิตที่เคยต้องใช้เงินซื้อทุกอย่าง วันนี้ชาวบ้านบ้านโคกล่ามแสงอาราม มีเหลือกิน เหลือเก็บ พอที่จะนำไปขายสร้างรายได้ สร้างความสมบูรณ์ให้กับชีวิตอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เพิ่นแนะนำไปหลายอย่างก็ประหยัดรายจ่ายให้ว่า อยู่แบบพออยู่พอกินบ่ให้ฟุ่มเฟือยนะ พอเพิ่นว่าให้ประหยัดรายจ่ายก็คือพวกขี้เกียจห้อยไปเอาขี้เกียจมาไว้ทางหน้าซั่นตั่ว มันก็เลยประหยัดลงหลายเติบ ผลผลิตมันดีกว่ากันงามกว่ากัน ดีครับ บ่คันบ่คายคือเก่า ตะกี้จะว่าปวดขาปวดแข้งหว่านปุ๋ยจั่งซี้ก็เป็นคันเป็นผื่นนำหมู่นี่แพ้ บดอันนี้เราเอามาสีดผักสีดบักแตงจั่งซี้ก็เทิงสีดเทิงกินไปเรื่อยๆบักแตงก็เลย สีดไปนี่ก็เก็บมาย่องๆใส่สิกินไปสีดไปซั่นแหละ ก็เลยเพิ่นก็เลยมาบอกให้ปลูกอันนั้นอันนี้ปลูกข่าปลูกบัก หุ่งบักหยังกินบักพริกปลูกกินเองบ้านก็เลยบ่ซื้อจักแนวเลยประหยัดลง
ตอนนี้ปลูกเองไม่ได้ซื้อเลย จนรถเขาไม่เข้ามาเลย <laughs> เขาก็เคยพูดว่ารถพุ่มพวงเข้าไปในหมู่บ้านโคกล่ามแสงอร่ามไม่ได้ขายเลย
และจากชีวิตที่ไม่เคยมีความหมาย แต่ทันทีที่มูลนิธิปิดทองหลังพระนำองค์ความรู้และวิธีการแก้ปัญหาเข้าไปให้ หลายชีวิตก็กลับมามีคุณค่า และมีความหมายอีกครั้ง
แต่ก่อนนี่ก็ติดหวานติดยาติดเหล้าติดหยังเนาะแต่น้อยเท่าใหญ่มันก็สิบ่เหยียบ40 ปีพุ่นติ พอได้ มีงานมีการมีรับใช้ชาวบ้าน ก็หยุดไปครับ หน้าที่ก็ดูแลน้ำคอยรายงานเจ้าหน้าที่เพิ่นไป คอยปิดน้ำเปิดน้ำครับ แต่ก่อนนี่เรียกว่าอินครับเฮ็ดทุกอย่างครับผู้จังหนึ่งก็ซ่าอินครับ ตอนนี้งดไปแล้วเพราะว่าเฮาก็มี คือว่ามีศักดิ์ขึ้นมาจักหน่อยครับมีศักดิ์ขึ้นมาจักหน่อยเพิ่นได้เอิ้นหัวหน้า
ความแห้งแล้งยากไร้ที่ดูเหมือนจะไร้จุดสิ้นสุด แต่ระยะเวลาไม่ถึงปีเศษที่ชาวบ้านได้น้อมนำพระราชดำริมาแก้ปัญหาความแห้งแล้ง ถึงวันนี้ชาวบ้านบ้านโคกล่ามแสงอาราม ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ก็กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง เพราะจากเดิมที่มีพื้นที่การเกษตร สามารถนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยคล้าย ไปใช้ได้เพียง 800 ไร่ วันนี้มีพื้นที่รับน้ำได้เกือบ 2,000 ไร่ และแม้จะไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง แต่ชาวบ้านที่นี่ได้เห็นแล้วว่า การเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือแนวทางที่จะนำชีวิตไปสู่ความอยู่รอดอย่างพอเพียง และยั่งยืนอย่างแท้จริง
แนวทางของ เศรษฐกิจพอเพียงนี่รู้อยู่แต่การปฏิบัติมันยังไม่มี พอได้ปิดทองเข้ามานี่มาเสริมขึ้นนี่ ชาวบ้าน อยู่ได้ดีใจมากผมดีใจที่เห็นชาวบ้านมีอยู่มีกินนะครับ คนที่ไม่มีกินเขาก็มีกิน เหลือกินเขาก็ได้ขายเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆของชาวบ้าน 1,000 2,000 ต่อเดือนก็ยังดีนะครับไม่อดอยากแน่ถ้าทำตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน ผมเป็นผู้นำพวกผมดีใจแทบอกระเบิดนะไม่ใช่ว่าดีใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมดีใจมากเกิดมา ก็อายุคงจะไม่ถึง100แล้วมั้ง เนาะ ก็ให้ได้ทำเพื่อพระองค์ท่านบ้าง ท่านทำมาก็ท่านเหน็ดเหนื่อยมามากแล้วเราเป็นลูกของท่านเราทำเพื่อท่านทำไมเราจะทำไม่ได้
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้
ใช่ไหมครับ
ระดับเราเป็นรากหญ้า
ให้เรา
ท่านยังให้ความสำคัญ อยากขอบคุณโครงการนี้ ด้วยความซาบซึ้ง
จากนี้สัก
ที่ในชีวิตไม่เคยมีอะไรดีๆในชีวิตอย่างนี้ค่ะ
ต้นไม้ที่
ดีใจที่ได้เกิดบนแผ่นดินของไทยเราค่ะ
สวยต้อง
ภูมิใจมาก
งามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม